สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มีกับข้าวเจมังสวิรัติมาฝาก เดี๋ยวเราโขลกน้ำพริกก่อนนะคะ ส่วนผสมก็มีพริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดเล็ก ตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด อันนี้ใช้แทนกะปินะคะ ก็คือเต้าเจี้ยวแบบเม็ด ถ้ามีกะปิเจใช้กะปิเจเลยค่ะ แล้วก็ลงมือโขลกน้ำพริกกันค่ะ ก่อนโขลกเอาพริกไปล้างน้ำก่อน หรืออยากให้โขลกง่ายก็เอาไปแช่น้ำไว้ให้นิ่มค่ะ แล้วก็เอาข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูดใส่รวมไปโขลกพร้อมกันเลย โขลกละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวเราเอาเฉพาะเนื้อนะคะ น้ำไม่ต้อง หรือถ้าหากว่ามีกะปิเจก็ใช้กะปิเจ คนทานมังสวิรัติเพิ่มหอมเพิ่มกระเทียมได้นะคะ ละเอียดแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ เอาน้ำล้างครกเก็บไว้ด้วยค่ะ เพิ่มโปรตีนโดยใช้โปรตีนเกษตรแบบหมูสับครึ่งถ้วยตวง แช่น้ำไว้ให้นิ่มค่ะ นิ่มแล้วเอามาล้างให้สะอาดให้หมดกลิ่นถั่วสัก2 ครั้งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็บีบน้ำออกให้แห้ง แล้วก็พักไว้ เตรียมผักบุ้งค่ะ ใช้ผักบุ้งแบบที่ใส่เย็นตาโฟ อันนี้จะเรียกว่าผักบุ้งแก้วนะคะ ใช้1 กรัมถึง1 กรัมครึ่ง แล้วแต่เราชอบผักมากน้อย เลือกเอาใบแก่กับที่แข็งๆออกค่ะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอามาหั่นให้เป็นท่อน แต่ก่อนหั่นเราตบผักบุ้งให้แตกก่อน เพื่อให้ซึมเครื่องปรุงได้ดี จับปลายผักบุ้งให้เสมอกัน แล้วเอาอุ้งมือตบเข้าไปค่ะ ผักบุ้งก็จะย่นๆ แตกๆออกมา แล้วก็หั่นให้เป็นท่อนๆอีกทีค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ เรามาผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เอาพริกแกงค่ะลงผัด เราก็จะผัดให้หอมเลยนะคะ พริกแกงหอมดีแล้วค่ะ เราเติมน้ำค่ะ อันนี้เป็นน้ำล้างครกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะด้วยซอสเห็ดหอม น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จะหวานหน่อยนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานลดลงค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ใส่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ส่วนรสเค็มเรายังไม่ปรุงนะคะ เดี๋ยวเราต้องชิมดูก่อนค่ะ น้ำแห้งไปเติมน้ำได้อีกนะคะ กะดูค่ะว่าพอใส่โปรตีนเกษตรกับผักบุ้งแล้ว ก็อย่าให้แห้งเกินไปให้พอมีน้ำแบบฉ่ำๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ชิมรสค่ะ ถ้าหากว่าจืดไปให้เติมซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสเพิ่ม แต่อันนี้ได้แล้วนะคะ เราไม่ปรุงอะไรแล้วค่ะ รสอันนี้ที่ได้ก็จะเป็นรสเค็มหวานแล้วก็เผ็ด เอาโปรตีนเกษตรลงค่ะ แล้วก็ผัดโปรตีนเกษตรประมาณครึ่งนาที ผัดแค่ให้พอเข้ากันค่ะ ไม่ต้องผัดนาน เพราะว่าโปรตีนเกษตรจะดูดซึมรสต่างๆเอาไว้ จะทำให้ความเค็มรสหวานเปรี้ยวมาอยู่ที่โปรตีนเกษตรหมด ได้แล้วเราก็เอาผักบุ้งลงเลยค่ะ ตอนนี้ก็ปรับให้ไฟแรงขึ้นนะคะ ผัดผักบุ้งให้สุกค่ะ จะให้สุกกรอบหรือว่าสุกนิ่มก็แล้วแต่ที่เราทานเลยค่ะ ถ้าหากว่าน้ำแห้งไปเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ สุดท้ายก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีก ผัดให้ใบมะกรูดสุกค่ะ ให้เป็นสีเขียวเข้มก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลย หอมกลิ่นผิวมะกรูดมากค่ะ น้ำพริกเราโขลกเองหอมมากๆเลย แต่ถ้าเราไม่สะดวกเราก็ซื้อน้ำพริกแกงเผ็ดเจเอานะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูทานกับข้าว เป็นเมนูเจและมังสวิรัตินะคะ ขอข้าวสวยร้อนๆสักจาน อร่อยลืมอ้วนแน่ๆเลยค่ะ แต่ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะคะ ผักบุ้งยังอุดมไปด้วยวิตามินเอ เกลือแร่ โปรตีน ไฟเบอร์ก็เยอะด้วยค่ะ ช่วยเรื่องขับถ่ายได้ดี รสก็จะออกเค็มแล้วก็หวาน เผ็ดตามมานะคะ อันนี้จะปรุงหวานนิดนึง ถ้าไม่ชอบหวานลดลงได้ค่ะ ผักก็จะกรอบๆเลยค่ะ ลองทำทานนะคะ วันนี้เสิร์ฟผักบุ้งผัดพริกแกงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้ พบกับคุณนายเข้าครัวในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ